ธนูถ้าตีเลยเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ถ้ามีหินตัวนี้มันเพิ่มโอกาสติดเป็น สิบเก้า แล้วรู้สึกไปเลยดีกว่า เนี่ยปิดท้ายคลิปขอบวก สิบสาม
อืม
บวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวก สิบสาม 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 Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ต้อง Easy Card ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel MellowMae นะครับ และกลับมาอยู่กับเกม RagnarokOrigin กันเดี๋ยวนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเรากาชาเกลือกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็มาต่อเนื่องกันที่ตีบวกเลยละกันตีบวกเราก็ไม่ได้มาอีกนานละ วันนี้เราจะมาไล่ปลด เดี๋ยวรอดูว่า cap สิบจะได้ไหมนะครับ แล้วก็วันนี้จะลอง test บวกสิบสอง แต่ที่สำคัญที่สุดเราจะโชว์ test บวกสิบสามที่ธนูด้วยนะฮะ มาลอง สองเปอร์เซ็นต์ กันก่อนดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนเดิมหน้านี้ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไม่รู้เมื่อไหร่จะติดเตรียมหินมาแล้วชุดหนึ่งอย่างน้อย เพราะถ้าติดจะได้เอาตังค์ไปทำอย่างอื่น นี่ส่วนเสื้อใช้ สิบหก ก้อน เตรียมกันแตกมาเรียบร้อยกันลด ธนู ธนูถ้าตีเลยเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แต่ถ้ามีหินตัวนี้มันเพิ่มโอกาสติดเป็น สิบเก้า แล้วรู้สึกว่า สิบสอง เนี่ยจะลดไม่ได้ เพราะมันมันติด safe safe zone ละ ต้องไปให้ถึง สิบห้า นะ เรามาดูรอบนี้กันว่าวันนี้นะครับเราจะไปได้สักแค่ไหนนะ และแน่นอนก่อนจะตีบวกมีเพื่อนๆน้องๆให้กำลังใจสวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าเราไล่กันที่ตรงไหนกันก่อนดีวะก้า
Just like weapons and armor need to be.
มาร์ทมาว่ะ
เฮ้ย เอาเรื่อง เราตีที่ประดับก่อน หรือรองเท้า หรือค่อย สิบสอง สิบสาม ดีวะ กูว่าออเดอร์บวกสิบก่อนไหม เพราะจริงๆเรายังไม่ปลด cap สิบทั้งตัวเลย กูก็เซ็งอ่ะ จริงๆอันนี้มันบวกสิบนะทุกคน ผมมือลั่น ล่วง โคตรเซ็ง
บวก <coughs> บวกสิบมันโอกาสน้อยกว่า
จริง ลองดูก่อนนะ ลองดูรองเท้าก่อน เพราะประดับเนี่ยตีนานละ สักหนึ่งที ไป บวกสิบหรือเปล่า เอาจริงๆนะตีบวกสิบแม่งแทบไม่ต้องลุ้นเลย เพราะโอกาสติดแม่งน้อยมาก ตีอย่างอื่นยังได้ลุ้นกว่า
เว้งคิดสุดกูอีกดิถอดทุกอันใส่ชิ้นเดียว
อ้าว เอาว่ะ
แต่กูใช้แต่กูใช้สำหรับชิ้นสุดท้ายดีอ่ะแม่ง
ลองดูลองดู เอาแค่ชิ้นที่จะตีใช่ป่ะ
เออใส่จะตีชิ้นไหนใส่ชิ้นนั้นไป
มามา
ซีพีน้อยๆเผื่ออยากให้กูอัพ
<laughs> มา ลองดู แหวนวงสุดท้ายของแหวนนะ
มันอยู่ชิ้นแรก
ใช่ สิบไป
อืม
เฮ้ย โอ้โห ไอ้ก้ามาว่ะ
มาว่ะ
เฮ้ย สุดยอดไอ้ก้าเฮ้ย
มาแล้วหนึ่ง
เอาว่ะ
ถอดไป
เฮ้ยถ้า ถ้าใช้สูตรนี้กับรองเท้าจะมาเมื่อวะ เฮ้ยไอ้ก้าแจม
แต่แต่ลอง มึงมึงเข้าแบบเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกแล้วพอเข้ามาอีกทีนึงกดเลยแบบเนี้ย
เฮ้ย
เพราะมันอยู่ชิ้นแรกอยู่แล้วอะยังไงมันกดได้
เอาว่ะเรามีของตุนไว้เยอะทุกคนวันนี้ใส่กันแบบเละๆ
จริงๆมึงแลกเอาก็ได้นะไอ้เหี้ยมันอัน
มันแรกมันแรกได้เท่ากัน
แลกคุ้มกว่าไอ้เหรียญอะ
โอเคเข้าออกเข้าออกงี้แล้วหัวตอนไหนอะ
เออ อยากกดตอนไหนก็กด
เอ้ยกดตอนไหนก็ตอนนี้เลยละกัน
สักสิบทีอ่ะ
นี่
อีกทีนึงได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
แลกใช้เหรียญแลกเอาไอ้ป
ไดั้
นมันถ้ากันนั้นมันใช้เยอะไง
ของผมมีตึงๆครับวันนี้
อืม
ย้ายแนวดี
ไอ้กล่องใหญ่เอาไว้แลกไอ้นี่เอา
ได
กล่อง้ ไว้แลกตัวหรือยัง
Refined equipment.
ใช้สองสูตรผสมมาล่ะ
ยังไงวะ
สูตรมึงเดินอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะรอดูทุกคนเราปิดบวกสิบได้เปล่า
สูตรมึงเดินกับไอ้ที่สูตรกูเดินเข้า กดติดปั๊บเลยอะ
กูตอนแรกกะว่าเอาส่วนไหนเก็บไว้แบบสิบสามไงวันนี้อยากโชว์ธนูสิบสาม ไม่รู้จะได้ปะ
แต่ปลดสิบมัน มันคุ้มกว่าสิบสามไง
จริงแต่ปลดสิบมันได้เยอะกว่าแหละ ไป
Witnessing this mysterious.
ชิ้นสุดท้ายแล้วตอนนี้บวกสิบเราขาดชิ้นสุดท้าย แต่ยังไงวันนี้เราต้องมีบวกสิบสองกับบวกสิบสามให้คนดูได้ดูกันแน่นอนครับอย่างน้อย ยังไงต้องหวดนะไม่งั้นไม่ใช่เมโล มาพร้อมแล้วเราขอลุ้นบวกสิบชิ้นสุดท้ายในคลิปที่สามของเราในวันนี้ในการรองเท้าของเรานะฮะ มา ถึงห้องรีไฟแล้ว โอ้มาถึงแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวกดเลยขอบวกสิบ
Find equipment. Even a boring will be
สิบ
ปุ๊บ
กึกกึก
unstoppable on the field.
เชียบวกสิบแม่งยากไว้ก้า
ไม่มาวะ ยากอยู่ชิ้นสุดท้ายอะตีเป็นสิบรอบเหมือนกัน
อืม ใส่กลับมาก่อนว่าวนไปตีอย่างอื่นบ้าง มา แต่ก็ใกล้ละใกล้ละชิ้นสุดท้ายเนี่ยใกล้ละนิดเดียวนิดเดียว ลงมาเดินลงมาเดิน อันนี้ชิวๆก่อนเอาเสื้อบวกสิบสองดีกว่าเสื้อบวกสิบสองก่อนดีกว่าเผื่อจะได้ เตรียมไว้แล้วกันแตก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะโอกาสติดยังเยอะกว่าบวกเก้ามาบวกสิบอีก บวกสิบสองในคลิกนี้ก็ขอ สิบสองไปเลยละกัน แตกว่ะ มึงว่ากูตีธนูหรือกูตีนี่ดีวะธนูเลยดีป่ะ ลำบากใจเหมือนกันนะของเรายังมีเยอะอยู่นะ
อืม อยากตี
หรือเราตีประดับก่อนดีวะเฮ้ยตีประดับบ้างดีวะ ตีประดับบ้างดีไหมสิบสอง สิบสองได้ดิสิบสองเฮ้ยต้องตีประดับบ้าง
เป็น
เอาเลยไหมสิบสองชิ้นก่อน ปึ๊กปึ๊ก
ประดับกูยังตีไม่ติดเลยตีมาหลายวันละ
สิบเอ็ดเหรอ
เออ สิบเอ็ดหรือสิบสองสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อืม เดี๋ยวกูสอนให้ดูว่าเขาตียังไง กดอีโมจิก่อนกดอีโมจิก่อนไอ้กดผิด ใครที่แล้วกดอีโมจิแล้วติดจูบก่อนจูบก่อน เราขอข้างนี้เลยละกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องใส่นะครั้งที่แล้วไม่ใส่งานเข้าเลยลงมาเหลือบวกเก้าที่เผลอไปดิสิบเอ็ด นิ่งๆเลยว่าวันนี้
กดรองเท้าเลย
กดรองเท้าเหรออ้าวจังหวะทรง
แรกเลย
มาจังหวะทรง
สี่ร้อยเองมีเป็นพัน
รองเท้า ไปดิบวกสิบ
ไป
เชี่ย แม่งวันนี้ยังไม่ติดติดแค่เดียวเอง ไงดีวะก้าย้ำดีวะงูนหยิกกับรองเท้ามากเลยอะ
ไม่ไม่
ตึงๆเลย
มันต้องรอไปอ่ะ เดี๋ยวมึงแลกมาแปดสิบแล้วกดสองทีไปปะ
ต้องทีละอันนี่ถ้าเหลือจะได้ไปแลกอย่างอื่นมันเปลือง
เดี๋ยวไปครับขึ้นก็ได้
ขามันใช้ตังค์นะเว้ย
แค่พัน
มาอีกสักหนึ่งทีกัน
ก้อนละพันหนึ่ง
เอาไงดีวะ แม่งไม่ติดสักที แม่งไม่ติดสักที ขออีกสักทีละกันบวกสิบ โอ้โห เข้มจัดเลยวะ
จริงจริงๆถ้าติดอะมันจะขึ้น status ขึ้นมาก่อนเลยเว้ย
เหรอ อันนี้มึง spoil กูอะ
เออพอมันปลด
มาดูบวกสิบอีกสักทีแล้วทุกคนไม่ติดไปตี ชิ้นอื่นดีกว่า <laughs> มา
ออกกดออกก่อน ออกจากหน้าเข้าคุยมา
แม่งเอ้ยบวกสิบแม่งตียากเกินอะ
Refine.
มา
ชิ้นสุดท้าย
เอาจระเข้เหยียบฉลามเหยียบหัวเลย
นี่เพิ่งรอบสามเองชิ้นสุดท้ายมึงอะ
เฮ้ยอันนี้ตีนานแล้วตีหลายรอบแล้วเหมือนกันแต่มันยังไม่ขึ้น แม่ง
ไม่ไม่ถ้าหมายถึงว่า
คลิปนี้ฮะ
แบบเหลือขาดชิ้นเดียวเลยอะ
เออใช่ใช่ตั้งแต่ขาดชิ้นเดียวเพิ่งนี่เลยก็ ไม่ต้องเยอะบ้างก็ได้น้อยๆบ้างก็ได้ใช้เยอะตลอด เผลอๆอ่อนๆงี้ขอบวกสิบสิบสิบ ติดยากจังวะ แม่งเอ้ย กูว่าค่อยมาแก้แม่งดีกว่า ตีบวกอย่างอื่นดีกว่า อันนี้ได้อีกสิบเอาออริใหญ่เลยสิบตีประดับดีกว่าเว้ย มันกว่า เตรียมของมาเยอะเตรียมของมาเยอะครับผม วันนี้เพิ่งติด
ไอ ชุด ชุดยังไม่ได้ย่อยไหม
ชุดอะไรวะ
เอ๊ะคอสตูมไง
Just like weapons and armor
คอสตูมย่อยหมดแล้ว
เดี๋ยวย่อย
hammered for more efficiency,
ไปหมดแล้วย่อยตอน ท้ายคลิปที่แล้วไง
one must never stop practicing.
เนี่ยไม่เหลือละ มา เอาสิบเอ็ดข้างไหนดีก้า กูให้เลือกกูว่าติด
อันล่าง
อันล่างอ่ะ มา
อืมหรือว่าตีสีฟ้าดีวะ
โอ้ยอันนี้บวกสามเปอร์เซ็นต์นี่หว่านี่ เอาไหนดี
บวกสามเปอร์เซ็นต์ทั้งสองอันน่ะสิบเอ็ดอ่ะ
ไม่ใช้ไม่ใช้เอาไหนดีเลือกมา
ฟ้าไปกูตีสีม่วงมาหลายรอบแล้วไม่ติด
ฟ้า จัดไป โอ้ยวันนี้เพิ่งได้ชิ้นเดียวเองนะทุกคน ชิ้นนี้มาสิบแล้วก็ต้องสิบเอ็ดเลยละกันไป สุดยอดไอ้ก้ากูว่าจังหวะเนี้ยติดสิบสามต้องเข้า สิบสามต้องเข้า เชยใช้สูตรดีป่ะ
ใช่เดี๋ยว รออะไรอ่ะ
ใช้สูตรวิ่งดีป่ะวะหรือกดเลยดี ไปเลยดีกว่า เนี่ยปิดท้ายคลิปขอบวกสิบสาม
อืม
บวกสิบสามเปอร์เซ็นต์เป็นสิบเก้าเปอร์เซ็นต์บวกสิบสามสิบสาม สิบสาม ไม่มาไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห เท่ากับวันนี้ติดแค่คอหมาอย่างเดียวอย่างนั้นเนี่ย แม่งใช้อย่างเยอะ เผาของเกือบหมดทั้งตัวเลยได้แค่นี้เองอะเซ็งว่ะ
มีมีปิดรองเท้าอีกสักรอบไหม
เนี่ยกูก็คิดเหมือนมึงแหละว่า
ทั้งตา
มันค้างคานะอีกสักคลิกอีกสักคลิกอีกสักคลิกแถมแล้วกันคนดูแถมแล้วกัน แถมจากตรงไหนได้บ้างวะเนี่ยนี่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  เกิดเป็นนักรบ
ใช้เพชรซื้อเลย
นี่ไงเกิดเป็นนักรบมันต้องสู้ รู้สึกจะเพิ่งมีสามสิบหกก้อนปะ เออซื้อ ตีบวกมันต้องสู้
เฮ้ยใช้นั่นแรกยังอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอ๊ะ แหลกซื้อไปแล้ว
อ่ะ ไม่ใช่ไอ้ที่
เอา
ซื้อวันละอาทิตย์อะ
เออกูลืมไปละ
ประดับอะ
<laughs> ลืมไปละ มึง
เยียมีเป็นพันเป็น
เอาวันนะวันเนี้ยคลิกสุดท้ายวันนี้เอายังไงให้สิบวะ
ถอดถอดถอดลองถอดมาอีกรอบนึง
อ่าได้ได้ได้ไหนๆก็สุดท้ายแล้วทุกคน เผื่อปลดแคปสิบเผื่อปลดแคปสิบ
เออสุดท้ายแล้ว
มา เหมือนที่แรกที่แรกเข้ามาแล้วกดเลยไม่ต้องเปลี่ยนชิ้นละ ขอบวกสิบปิดแคปสิบสวยๆกับ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้พร้อมแล้ว
กูว่าช้า
อะไรวะ
กูว่าช้าไปแล้ว
ช้าไปเหรอเอางั้นเอาใหม่เข้าแล้วไปเลยละกัน
จบ
จบ
จบที่ไม่ติด
จบที่ไม่ติด อุ้ยบวกสิบมันตียากอะเกมเนี้ย แม่งวันนี้ได้แค่นี้เองอะ
ก็มันปลดขับ
เออโอ้วันนี้กลายเป็นว่าวันนี้ได้แค่คอหมาขึ้นมาสิบกับสิบเอ็ดเองทุกคน เตรียมมาตั้งเยอะได้แค่นี้เองเสียดายตังจัง แต่เดี๋ยวต้องมาย้ำสิบอันนี้ก่อนพอย้ำนี้สิบเสร็จสิบกูว่าคลิปหน้าจะมาเอาธนูอย่างเดียวเลยสิบสาม สิบสี่ สิบห้าดีกว่าจัดแบบเน้นๆเลย สิบอาจจะไม่กลับมาอัดแล้วคนดูผมอาจจะตีแต่นอกคลิปมาเลยแล้วรอบหน้าเรามาจัดธนูกันแบบเน้นๆเลยดีกว่าอยากไปแล้วธนูอยากไป คลิปนี้คงประมาณนี้นะครับละลายกันไปแบบเต็มที่มันกันแบบสะใจไปแล้วยังไงวันนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่อง MellowMae ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ